สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอวัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพรัตทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ101ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่12พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับพร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดนะครับสามารถที่จะโทรหาผมนะครับปรึกษากันได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็ยังมีนะครับอีกช่องทางนะครับนั่นก็คือ Facebook นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับซึ่งนะครับทาง Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ก็จะมีนะครับแอดมินนะครับรอตอบคำถามนะครับพร้อมการซื้อขายได้ปกตินะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งนะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับสนใจก็ต่อรองราคากันได้นะครับคุณโอนเงินมาคุณได้ของแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกในการที่จะโอนเงินนะครับตู้ ATM อยู่ไกลนะครับหรือนะครับธนาคารอยู่ไกลนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเช่นเคยนะครับแล้วก็มีแบ่งปันให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับ มีดหมอนะครับไม้งิ้วดำฟ้าผ่านะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้งิ้วดำฟ้าผ่านะครับเพื่อนนะครับ ใบมีดเนี่ยนะครับเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับชุบน้ำทิพย์นะครับจนเป็นสีเหล็กไหลเลยนะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นมีดหมอเต็มวิชา นะครับที่นะครับหลวงปู่เทศนะครับ ท่านได้ถ่ายทอดนะครับผ่านหลวงพ่อเดิมนะครับ มาสู่หลวง พ่อพัด วัดห้วยด้วนของเรานะครับซึ่งหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับเป็นเหลน แท้ๆของหลวงปู่เทพสัตว์ทะเลนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่ ทุกวันนี้แทบจะไม่เจอเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ศึกษาค้นคว้านะครับ เกี่ยวกับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับถือว่านะครับ ศึกษามาเต็มที่นะครับ ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะครับเพื่อนนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มแรกนะครับที่ได้ผ่านมือนะครับได้เห็นนะครับเคยเจอก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขนาดปากกานะครับ 2.5 นิ้วนะครับ จีบก็ไม่ติดนะครับเพื่อนนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมไม่ยอมปล่อยนั่นเองนะครับ เป็นมีดที่นะครับคนเก็บเงียบจริงๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่น3แล้วนะครับเพื่อนนะครับแต่ว่านะครับ ก็ยังไม่มีของออกมานะครับดังนั้นนี่รุ่น1รุ่น2ไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับผมยังไม่เคยเจอด้วยซ้ำนะครับ เคยเห็นแต่โบชัวรูปภาพตามกลุ่ม Facebook นะครับผมก็ตามหาอยู่ว่าใครมีนะครับ ซึ่งนะครับจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยเจอเลยนะครับเพื่อนนะครับ มีดรุ่นนี้ถือว่าเป็นมีดที่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนนะครับตอก ลายเป็นลายน่องสิงนะครับแล้วก็มี นะครับอักขระเลขยันต์สวยงามนะครับเพื่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อคำว่านะครับหลวงปู่พัดนะครับเพื่อนนะครับ นี่นะครับไม้งิ้วดำฟ้าผ่านะครับ ผมชอบสำนักนี้ตรงนี้แหละครับตรงที่ด้ามและฝักเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนะครับมีความพิเศษนะครับจะเป็นไม้ศาลาเป็น ไม้ งิ้วดำฟ้าผ่าไม้คูณตายพลายไม้ขนุนตายพลายอะไรพวกนี้นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นแต่ของดีๆนะครับเอามาทำนะครับ ซึ่งของธนสิทธิ์เหล่านี้นี่นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็ยังศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แล้วได้ นำมาทำเป็นวัตถุมงคลเนี่ยนะครับ ย่อมเกิดความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ขึ้นเป็นทวีคูณทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับ เล่มนี้ถือว่านะครับ สมบูรณ์เลยนะครับมีใบฝอยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ มีด้านหลังก็จะเป็นคาถา นี่นะครับคาถาบูชา นะครับ ของหลวงพ่อด้วยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นี่นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ขนาดนะครับเพื่อนนะครับขนาด9นิ้วนะครับสร้างเพียง3เล่มนะครับ ขนาด7นิ้ว3เล่มนะครับแล้วก็ขนาด5นิ้วแบบนี้นะครับสร้าง108เล่มเท่านั้นนะครับ ด้วยจำนวนการสร้างที่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับดังนั้นนี่ทำให้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่พบเจอเลยนะครับเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นเล่มแรกที่ ผมได้ เจอนะครับแล้วก็ได้จับได้สัมผัสนั่นเองนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับที่ได้นำมานะครับอัดคลิปเผยแพร่บารมีให้กับเพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนนะครับซึ่งเล่มนี้ก็นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็รับปากที่จะจัดหาให้แต่ไม่รับปากนะครับว่าจะหาให้ได้ไหมนะครับเพราะว่าหายากจริงๆนะครับถือว่าเป็นตำนาน เลยนะครับเพื่อนนะครับ สอบถามนะครับผู้รู้บอกว่าออกประมาณปี 59 นะครับดังนั้นนี่รุ่น 1 รุ่น 2 นี้น่าจะเก่าแก่กว่านั้นนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลข 41 นะครับเพื่อนนะครับ5นิ้วนะครับสร้างทั้งหมดนะครับ108 เล่มนะครับเล่มนี้หมายเลข 41 นะครับก็จะนะครับต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขชัดเจนนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ตำรามีดหมอสายนี้นี่นะครับ ก็เป็นสายของหลวงปู่เทศวัดสระทะเลนะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของมีดหมอเลยนะครับ ซึ่งนะครับหลวงปู่เทศเนี่ยท่านก็เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ อีกทีนะครับแล้วก็นะครับหลวงพ่อพัดของเราก็ได้ไปศึกษาวิชามีดหมอจากหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่ออีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัดของเราเนี่ยนะครับเป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่เทศวัดสระทะเลนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ สายวิชานี่ครับจึง นะครับสืบทอดมานะครับสู่หลวงพ่อพัดเต็มๆนะครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับ พระอริยสงฆ์หลายๆท่านเนี่ยนะครับเขาเรียนวิชากันนะครับทางนิมิตนะครับ ก็จะมีพระอาจารย์นะครับ มาสอนกรรมฐานสอนวิชาต่างๆเนี่ยในนิมิตนะครับเพื่อน นะครับดังนั้นนี่นะครับ สายนี้นี่นะครับด้วยความที่หลวงพ่อท่านเป็นเหลนเนี่ยนะครับจึงต้องมี นะครับได้รับวิชาเนี่ยทางใดทางหนึ่งแน่นอนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย นะครับไม่ใช่แรงปั่นแรงเชียร์นะครับที่บอกว่านะครับ หลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมแล้วมีดหมอท่านจะโด่งดังนะครับ แต่ที่นะครับโด่งดัง จริงๆเนี่ยมาจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับเพื่อนนะครับมีดของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ สามารถนำไปใช้นะครับพึ่งพาพุทธคุณได้จริงนะครับอธิษฐานได้นะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่จึง ท่านจึงได้นะครับโด่งดังมาจนถึงณปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับไม่ได้มีเซียนที่ไหนมาปั่นนะครับ คนที่อัดคลิปจริงๆทำคลิปจริงๆเผยแพร่จริงๆแล้วก็นะครับมีความรู้เรื่องมีดนะครับดูมีดขาดจริงๆนี่นะครับ ที่เห็นอยู่ในโซเชียลตอนนี้ก็น่าจะเป็นผมนี่แหละครับเพื่อน นะครับแล้วก็จะมีอยู่อีกหลายๆท่านแต่ก็ ไม่เยอะนะครับเพื่อนนะครับ ไม่เยอะนะครับที่จะเอาที่แบบดูมีดขาดจริงและศึกษามีดจริงๆนี่นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ถือว่าต้นๆเลยนะครับไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับเรื่องการดูมีดนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ท่านใดที่เช่าหาผ่าน ร้านของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับมีดที่ผ่านมือผมเนี่ยนะครับเอาไปบูชานะครับได้สนิทใจนะครับเพื่อนนะครับ มีดหอฉันนะครับปี59ขนาด7นิ้วนะครับ ยาวรวม12นิ้วนะครับจำนวนการสร้างเพียงนะครับ200เล่มนะครับมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่นะครับนักสะสมนะครับ ตามเก็บกันเยอะนะครับ รุ่นหอฉันเนี่ยถือว่าเป็นมีดวาระรุ่นแรกนะครับที่ต่อโค้ดก็รันมาเลขจะเป็นทางการ นะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยสภาพเดิมนะครับเพื่อนนะครับ7นิ้วนี่หายากมากนะครับสร้างเพียง200เล่มนะครับไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ ถือว่าเป็นมีดในตำนานจริงๆนะครับรุ่นหอฉันปี59นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดทรงปลาหมอรุ่นแรกนะครับปี61นั่นเองนะครับซึ่งนะครับใบเนี่ย นะครับขนาด3นิ้วนะครับยาวรวมนะครับประมาณ 6-7 นิ้วนี่แหละครับ ซึ่งใบเนี่ยวิ้งวิ้งวันนี้ก็คือเป็นใบสแตนเลสนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับฝั่งนี้ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นลายน่องสิงนะครับแล้วก็ต่อโค้ดจระเข้นะครับทั้งหมด4ตัวนะครับฝั่งนี้2ฝั่งนี้อีก2นะครับหมายเลข6นะครับ แล้วก็นะครับต่อโค้ดพัดด้วยนะครับ ปลุกเสกเป็นไตรมาสกันเลยทีเดียวนะครับ จองเนี่ยให้ลุ้นเอานะครับซึ่งใครที่ได้แบบนี้ก็ถือว่านะครับ คุ้มเลยนะครับ จำนวนการสร้างเพียง12เล่มนะครับลายหน้าเกี้ยวไม้คูณตายพายแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับ มีดทรงปลาหมอนะครับรุ่นแรกก็ทักมาเลยครับ นี่ก็จะเป็นนะครับรุ่นนะครับเสาร์ห้า ปี 63นะครับเป็นนะครับ ยันครู นะครับเป็นยันครูใบโพแบบนี้เลยนะครับ ถือเป็นยันที่นะครับสวยงามมากนะครับมีความ นะครับสวยงามเข้มขลังนะครับจำนวนการสร้างเพียง200เล่มเท่านั้นนะครับ นี่ครับต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขตรงปลายมีดตรงนี้นะครับ พิเศษก็คือเล่มนี้นะครับก็จะมีนะครับรอยจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับสวยงามมากนะครับเล่มนี้นะครับใครสนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนนะครับเสาร์ห้า ปี 63นะครับใบครูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับมีดไตรมาสปี 63นะครับตอกลายหนุมานนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับจำนวนการสร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับ หมายเลขก็นี่เลยนะครับที่ สันมีดแบบนี้นะครับด้ามแกะเป็นรูปหนุมานนะครับ นี่เลยนะครับ จำนวนการสร้าง100เล่มหายากมากนะครับจะหามีดที่มีลายตอก เป็นหนุมานแบบนี้นี่นะครับ ตั้งแต่มีการจัดสร้างมีดมานะครับตั้งแต่ที่เล่นกันปีลึกๆเลยนะครับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยน้อยมากนะครับผมบอกเลยว่าลายตอกหนุมานเนี่ยน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็หนุมานเนี่ยนะครับก็จะมีความผูกพันกับหลวงพ่อนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านสักรูปหนุมานนะครับที่แขนท่านแล้วก็เหรียญที่โด่งดังอย่างหอฉันก็เป็นหลังเหรียญก็เป็นหนุมานเช่นกันแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ นี่ครับสภาพนางฟ้าเลยนะครับ จำนวนการสร้างเพียง100เล่มเท่านั้นนะครับไตรมาสปี 63ต่อไปก็จะเป็นนะครับไตรมาสปี 63นะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับ ต่อโค้ดพัด99นะครับแล้วก็พอศาลาชัดเจนนะครับส่วนนะครับ หมายเลขก็จะอยู่ที่นะครับสันมีดตรงนี้เลยนะครับด้ามแกะเป็นนะครับหน้าเกี้ยวนะครับเป็นพญานาคนะครับแกะเป็นพญานาคสวยงามมากนะครับ สภาพนางฟ้านะครับจำนวนการสร้างเพียง100เล่มเท่านั้นครับไตรมาสปี 63นะครับมีด วาระที่วัดสร้างเองนะครับ ใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นนะครับมีดวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นเล่มที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับหมายเลข 30นะครับจำนวนการสร้างทั้งหมด500เล่มนะครับต่อโค้ดนะครับพัด99แล้วก็นะครับพอศาลา นะครับเพื่อนนะครับซึ่งนะครับใบเนี่ยนะครับมีความพิเศษนะครับ คุณป๋องสุพรรณเนี่ยนะครับ ได้นะครับ นำเหรียญคณาจารย์ต่างๆครับที่คุณป๋องสุพรรณเนี่ยสร้างนะครับหลาย เกจิมากนะครับแล้วก็เยอะมากนะครับกองใหญ่เลยนะครับ เอามานำนะครับนำมาหลอมเป็น เหล็ก นะครับเพื่อจะมาตีเป็นใบมีดนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ใบมีดจึง นะครับมีความเข้มข้นเข้มขลังแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านและฝักทำจากไม้ประดู่ ศาลาเก่านั่นเองนะครับศาลา100 ปีนั่นเองนะครับถือว่านะครับ ลายตอกเป็นลายยันครูนะครับ ซึ่งตอนที่ จองเนี่ยรู้สึกแค่ใบจองนี่ก็บวกกันไปเยอะมากนะครับเป็นมีดที่นะครับเป็นมีดใหม่ในปี63ในตอนนั้นที่ราคาสูงที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่สอแสวงหากันมานานแล้วนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดขนาด9นิ้วนะครับต้นปี63นะครับลายตอกชาตินัชชัยนะครับเป็นลายหน้าเกี้ยวยันตรี แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นลายตอกที่นะครับ สวยสดงดงามมากนะครับเพื่อนนะครับต่อโค้ดพัด99ชัดเจนนะครับโค้ดตัวนี้เล่นง่ายสบายตานะครับถึงจะตอกไม่เต็มก็เถอะนะครับนี่นะครับมีดปี63นะครับถ้าเป็น9นิ้วด้ามกระดูกเนี่ย ผมบอกเลยว่าหายากมากนะครับ ลายตอกชาติชัยเนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดนะครับของความสดงดงาม นะครับเล่มนี้ถือว่าสภาพนางฟ้านะครับสวยๆเลยนะครับใครที่ชอบมีดใหญ่นะครับแล้วหาไม่ได้นะครับ ปี63นี่ของเก๊เยอะมากนะครับดังนั้นนี่โค้ดตัวนี้สบายใจเลยนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดวาระพิเศษนะครับวัดสร้างเองนะครับออกปี64นะครับนั่นคือนะครับรุ่นมหาบารมีปุญญากาโมนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับถือว่าสร้างออกมาน้อยนะครับเพียง 1,000 เล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่งนะครับมีดชุดนี้ นะครับ เป็นมีดที่วัดสร้างเองนะครับก็จะตอกโค้ดพัดร้อยนะครับซึ่งเป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ตอกมีดวัดปกตินะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับจะรันหมายเลขนะครับก็คือตอกหมายเลขอยู่ที่สันมีดตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเรามีมาแบ่งปันด้วยกันนะครับ2เล่มนะครับ นี่เลยนะครับตอกลายยันครูนะครับเพื่อนนะครับ ปี64เนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็จะมีนะครับมีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับครบ100ปีอันนั้นนี่สร้าง 5,000 เล่มเลยนะครับเพื่อน นะครับแล้วถัดมาก็จะเป็นรุ่นนี้นั่นเองนะครับรุ่นมหาบารมีปุญญากาโมนะครับซึ่งสร้างเพียง 1,000 เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น นะครับเลื่อนสมศักดิ์ นะครับสร้างอย่าง5นิ้วนี่ก็จะสร้าง 1,500 เล่มนะครับดังนั้นนี่มหาบารมีปุญญากาโมถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจพอๆกันกับทั้ง3รุ่นที่กล่าวมานะครับแต่รุ่นนี้จะสร้างน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับอย่างเล่มนี้ก็นะครับหมายเลขนะครับ184นะครับ ตะภาพนางฟ้านะครับสวยๆเลยนะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับดูจากลายของไม้นะครับดูจากงานก่อนเลยนะครับเพื่อน นะครับ สภาพสวยไม่ได้ใช้เลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับหมายเลขนะครับ 274นะครับเพื่อนนะครับที่สันมีดนะครับ274นะครับสภาพเดียวกันเลยนะครับเพื่อนสนใจเล่มไหนก็ทักมานะครับ ปัจจุบันหายากมากแล้วนะครับเพื่อนนะครับขนาดมีดวันเกิดหลวงพ่อนะครับ 5,000 เล่ม ทุกวันนี้ผมยังไม่มีเข้ามาในร้านเลยนะครับดังนั้นนี่สังเกตดูได้นะครับถ้ามีเข้ามาผมอัดคลิปแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับ rare item นะครับเพื่อนนะครับ มีดวัดปกตินะครับมีดวาระปกติวัดสร้างนะครับ ออกปี 64นะครับต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดพัด ร้อยนะครับชัดเจนเลยนะครับเพื่อนพิเศษนะครับตอก2โค้ดนะครับ เป็นลายนะครับเสมาครึ่งใบ นะครับสวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็นลายนิยมสุดนะครับของมีดวัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะมีนะครับน่องสิงหน้าเกี้ยว นะครับกงจักรนารายณ์นะครับเสมาเต็มใบแล้วก็ครึ่งใบนะครับหรือเสมาครึ่งเสี้ยวนะครับถือว่าเป็น ลายที่นิยมสุดนะครับขนาด7นิ้วนะครับมีความพิเศษยังไงนะครับก็คือนะครับเล่มนี้เป็นนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขนาด7นิ้วนะครับเพื่อนนะครับ ขนาด7นิ้วนะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงาม เข้มขลังเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วที่พิเศษ อีกนะครับ ก็คือนะครับด้ามและฝักนะครับทำจากนะครับ ไม้ชิงชันนั่นเองนะครับ ไม้ชิงชันเนี่ย นะครับคนโบราณเขาถือนะครับว่าเป็นไม้ชั้นสูงนะครับ ขนาดเอาไปทำบ้านเนี่ยนะครับทำได้แค่ฝาบ้านนะครับจะทำบันไดอะไรพวกนี้เขาไม่เคยทำนะครับเพื่อนนะครับคนโบราณเขาถือมากนะครับไม้ชิงชันเป็นไม้ ที่หายากนะครับมีลายไม้สวยงามแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับเพื่อนนะครับ ขนาด7นิ้วนะครับปี64ตอก2โค้ดลายเสมาครึ่งใบด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ มี ลูกศิษย์ใกล้ชิดกระซิบมาว่านะครับ มี ทั้งปีนะครับ7นิ้ว แบบนี้นี่ไม่ถึง10เล่มนะครับเพื่อนนะครับ นะครับ5ถึง9เล่มประมาณนี้นะครับเพื่อนไม่ถึง10เล่มนะครับ เอาเป็นว่าปี64ทั้งปี ผมเพิ่งได้จับ อย่าว่าแต่ได้จับนะครับเพิ่งแต่ได้เห็นด้วยซ้ำนะครับ ก็คือนะครับไม่มีนะครับเพื่อนนะครับ ไม่มีนะครับดังนั้นนี่ก็คือเป็นเล่มแรกนะครับเพื่อนที่ นะครับ ได้นำมาอัดคลิปนะครับผมไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับก็จะมีที่แกะเป็น นะครับเป็น รูปหลวงพ่อกับนางกวักอันนั้นสร้าง2เล่มนะก็ นะครับ ก็โชคดีที่ผมได้มาแล้วก็ลูกค้า ก็ปิดไป นะครับดังนั้นเล่มนี้นี่นะครับเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า rare item นะครับเพื่อนนะครับมีความสวยงามเข้มขลังมากนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรูปถ่ายนะครับขาวดำนะครับรุ่นแรกนะครับ ข้างหลังก็จะติดหนังเสือไฟนะครับแบบนี้นี่ถือว่าหายากมากเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับต่อโค้ดตัวพระนะครับ ซึ่งโค้ดตัวพระตัวเล็กตัวนี้นี่ต่ออยู่ในนะครับวัตถุมงคลรุ่นนะครับ เสาร์ห้า ปี 60นะครับนั่นก็คือตอกที่นะครับห่มคลุมรุ่นแรกนั่นเองนะครับจะเป็นตัวพระตัวนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ จำนวนการสร้างเพียงนะครับ96 บานเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับ ในตอนนั้นนี่นะครับ หลวงพ่อท่านถ่ายรูปนี้ตอนปี 2493 นะครับซึ่งตอนนั้นเพิ่งจะบวชได้เพียง 9 พรรษาเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นรูปถ่ายที่หาดูยากนะครับแล้วก็มีความเข้มขลังตรงนะครับนี่เลยนะครับติดหลังหนังเสือนะครับแล้วก็ปลุกเสกหลายวาระหลายพิธีมากนะครับเพื่อนนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้หายากมากนะครับเพียง96 บานไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับ นี่นะครับประหลอดเดิมๆนะครับรับการแท้ตลอดชีพไม่ต้องกลัวนะครับผมเองผมก็พกรุ่นนี้อยู่ในกระเป๋าเสื้อเช่นกันนะครับเพื่อนนะครับ รูปถ่ายรุ่นแรกนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ ตะกรุดมหาลาภหอฉันท์ ปี 59นะครับเพื่อนๆนะครับ ถือว่าเป็นนะครับ ตะกรุดที่นะครับสุดยอดมวลสารนะครับเพราะว่านะครับ อุดมไปด้วยนะครับผง ไม้โพนะครับไม้เสาสลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับไม้เสานะครับหลวงพ่อเดิม นะครับวัดหนองโพนะครับสีพึ่งนะครับหลวงพ่อพัดนะครับลูกอม นะครับหลวงพ่ออ่อนนะครับวัดหนองไผ่นะครับ ผงหลวงพ่อเงินนะครับ วัดกุดระกำนะครับจีวรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับไม้เครือเถาวัลย์หลงเกาะติดต้นคนึงหานะครับของหลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็แร่อสูรนะครับธนบัตรเก่านะครับ ทุกดอกจะมีโค้ดกำกับนะครับแล้วก็นะครับรอยจาน แท้ๆของหลวงพ่อเลยนะครับจะลง นะครับ เลขจานให้ทุกดอกนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีโค้ดตัว นะนะครับถือว่าเป็นโค้ดตัวเดียวกันกับที่ต่ออยู่ในเหรียญหอฉันนะครับส่วนโค้ดพัดตัวนี้ก็ นะครับก็จะเป็นตัวที่ตอกอยู่ในด้ามมีดหอฉันนั่นเองนะครับนี่ครับมวลสารที่อุดอยู่ในตะกรุดนะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดที่เล่นหาสากลแล้วก็นะครับสายตรงส่วนใหญ่ก็จะ มีเก็บไว้นะครับส่วนตัวผมเองผมก็เก็บไว้เช่นกันนะครับเพื่อนๆ
คังนมาหนังนาชาลิติเงินไหลกองทองไหลมานะชาลิติ
สาธุครับ
รวยรวยรวย